นะครับระหว่างรอช่างนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบาย อัปเดตนะครับ การตกแต่งบ้านมั่นคง2นะครับ ตอนนี้ก็คือสีก็เริ่มทาไปที่ชั้นบนแล้วนะครับ สีคือผมใช้เป็นสีเทานะครับ สีเทาแล้วก็ถมดิน หน้าบ้านก็ถมไปแล้วรอบที่1นะครับ เดี๋ยวผมจะถมรอบที่2ก็คือ จะถมเป็นหินนะครับ ก็คือสั่งหินน้องนุกไว้แล้ว รอน้องนุกเช็คคิวรถ หินจากโรงโม่นะครับ ก็คือหินก็จะมาลงประมาณรถ10ล้อใหญ่นะครับ หินที่มาลงนี้คือจะให้เทตรง ใกล้หน้าบ้านที่สุด เพื่อผมจะดันหินเข้าไป ให้ชิดตรงนั้นนะครับทำลานจอดรถแล้วก็ปูหินหน้าบ้านให้สวยงามเรียบร้อยนะครับ ดินที่ถมไว้มันก็จะยุบลงมานิดหน่อยนะครับ เพราะว่าโดนน้ำโดนอะไร ดินก็จะยุบลงมาก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ด้านล่างตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นเทาอมฟ้าทั้งหมดนะครับ งานไฟฟ้าวันนี้ตอนนี้ผมรอช่างไฟเดี๋ยวช่างไฟจะมาคุยด้วยนะครับ ช่างไฟจะมาคุยกันเรื่องติดตั้งหม้อไฟฟ้าการเดินสาย ระบบไฟฟ้าภายในบ้านทั้งหมดนะครับ งานสีก็วันอาทิตย์นี้วาวาติดเข้าเวรที่เทศบาลตำบลลาดใหญ่ ผมก็กำลังจะพยายามหาคนงานมาช่วยทาสี อีก2คนนะครับ2คนในวันอาทิตย์นี้ ความตั้งใจก็คือวันอาทิตย์นี้ผมต้องการทาสีภายนอกให้เสร็จให้หมดให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ แล้วก็สีเหล็กทั้งหมด เหล็กนี่จะเป็นสีดำด้านทั้งหมดนะครับ ก็อยากทาสีเหล็กนี้ให้เสร็จ ภายในวันอาทิตย์นี้ให้ได้มากที่สุดนะครับ ส่วนงานไฟฟ้าก็ในช่วง7วันที่จะถึงเนี้ย ก็อยากจัดการเรื่องเดินสายระบบไฟฟ้า ใส่ตู้เบรกเกอร์นะครับ ใส่ตู้เบรกเกอร์ระบบไฟฟ้าทั้งหมด ให้เสร็จนะครับ แล้วก็ส่วนงานหลังคาก็จะเป็นที่คุยกับแซมไว้ก็ให้เวลาแซมภายใน10วัน ระหว่าง10วันนี้ก็คือรอแซม ให้ข้อสรุปให้คำตอบนะครับ ว่าจะมาทำให้ได้ไหมนะครับ ถ้าแซมไม่ได้มาหรือว่ามาไม่ได้นะครับ ผมก็จะใช้ทีมช่างหลังคาทีมอื่นนะ หลังคานี้จะต้องมุงหลังคารื้อออกนะครับรื้อมุงแล้วก็ซ่อมทั้งหมดนะครับ เพื่อให้มันสวยงามเรียบร้อยทาสีเหล็กก็คือเป็นสีดำทั้งหมด หลังคาก็เป็นเมทัลชีต ก็เป็นกระเบื้องนะครับ แล้วก็ผมจะเน้นเป็นโทน ดำด้านทั้งหมดไปเลยนะครับ ก็คือจะเป็นดำตัดกับเทา อมฟ้าทั้งหมดนะครับ หลังคาก็คือถ้ามีการมุงหลังคาใส่กระเบื้องใส่อะไรทุกอย่างเก็บรายละเอียดหมดมันก็จะสวยงามกว่านี้นะครับ ก็กำหนดเสร็จหลังคาก็อีกประมาณ10วันนี้นะครับ งานสีงานไฟฟ้างานหลังคานะครับ เสร็จแล้วก็จะเป็นสีภายในนะครับ สีภายในชั้นล่างนะครับ หินคุกหน้าบ้านนะครับ อันนี้คือตามแผนที่ผมจะต้องการทำให้มันเสร็จภายในเดือนนี้นะครับ ภายในเดือนนี้ทุกอย่างเสร็จร้อยก็คือธันวานี้ สามารถมานอนค้างได้นะครับ คือผมต้องการให้น้ำให้ไฟฟ้า จบให้เรียบร้อย ภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ แล้วก็ธันวาให้ผมมาค้างที่บ้านได้นะครับ อันนี้ก็คืออัปเดต บ้านมั่นคง2ของเรา ในวันนี้นะครับ ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวรอช่างมา พอผมคุยงานกับช่างเสร็จแล้วก็ จะไปซื้อสีต่อที่ไทยวัสดุครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ